สวัสดีครับ สวัสดีเช้านี้นะครับ ก็จะมาทานอาหารเช้านะครับ เช้า วันพุธที่ 2 กุมภาพันธ์ 2565 คริสตศักราช 2022 เช้านี้ก็ได้ต้มปลาที่ผมลงคลิปไปก่อนหน้านะครับ ที่ผมต้มไว้เมื่อก่อนหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นผักที่ผมจะแกล้ม กินกับต้มปลานี่แหละครับ ผมกินง่ายๆนะครับ ในส่วนตัวผมนะครับ ผมเรียกว่ามะตูมปักษ์ใต้นะครับ มะตูมเล็ก ยอดมะตูมเล็กนะครับ แต่ว่าพี่น้องทางชาวใต้เรียกอย่างไร เม้นมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เป็นภาษาชื่อเรียกอย่างเป็นทางการ เขาเรียกว่าอย่างไรครับ เม้นมาเล่าสู่กันฟังบ้าง ถ้าผ่านมาเจอคลิปผมนะครับ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวก่ำบ้านเฮานะครับผม ทีนี้วันนี้ผมไม่ได้ลงคลิป ออกกำลังกาย เนื่องจากวันนี้ผมจะไปฉีดวัคซีนนะครับ ฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อ เข็มที่ 4 นะครับ เข็มที่ 1 ฉีดซิโนแวค เข็มที่ 2 ซิโนแวค เข็มที่ 3 แอสตราเซเนกา เข็มที่ 4 ไม่ไฟเซอร์ก็โมเดอร์นา แต่ก็คงจะน่าจะเป็นไฟเซอร์นะครับ แล้วเข็มที่ 1 ผมฉีดฝั่งซ้ายอย่างเดียวนะครับ ย้ำนะครับ ฝั่งซ้ายอย่างเดียว ผมไม่ได้ไปฉีดฝั่งขวา เข็มที่ 1 ปกติ เข็มที่ 2 ผลข้างเคียงของผม แขนฝั่งขวา ขาฝั่งขวาอ่อนแรง นอนโรงพยาบาลอยู่ประมาณ 7 วัน ใส่น้ำเกลือนะครับ หมอตรวจแล้ว ทั้งซีทีสแกน ตรวจเช็ค เจาะเลือด ตรวจนู่นนี่นั่นนะครับ หมอก็บอกว่าผม เส้นเลือดอุดตันนะครับ ในสมอง แล้วก็เลือดมาหล่อเลี้ยงแขนขาไม่เพียงพอ จึงทำให้เป็นอย่างนั้นนะครับ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แล้วก็ให้ยาละลายลิ่มเลือด ยาละลายไขมันนะครับ ก็เริ่มดีตามลำดับมาจนถึงทุกวันนี้ พอมาเข็มที่ 3 แอสตราเซเนกา มีไข้หน่อยๆนะครับ แล้วก็นอนพักฟื้นไป กินยาพาราก็ดีนะครับ ส่วนเข็มที่ 4 วันนี้ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปลงคลิป และมีผลข้างเคียงอย่างไร ก็จะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกครั้งหนึ่งครับ อ่ะ วันนี้ทานข้าวนะครับ มีนี่แหละครับ ต้มปลานะครับ ก็คลิปนี้ก็เล่าสู่กันฟังเรื่องราวของการไม่ได้ออกกำลังกาย และก็จะไปฉีดวัคซีนนะครับ เดี๋ยวทานข้าวให้อร่อยอร่อย อย่าลืมทานข้าวเช้ากันนะครับ เช้านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ